โอเค สวัสดีครับ วันนี้เรามีข่าวสารจะมาเล่าสู่กันฟังครับ ภายในวันที่ สิบเอ็ด เดือน เจ็ด ปี สองพันยี่สิบสาม นี้ จะมีตู้สุ่มกาชาตัวละครใหม่ ซึ่งจะเป็นตัวอะไรนั้น เดี๋ยวจะพาทุกๆคนไปชมดูกันเลยครับผม อ๋อใช่ครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องผมกันด้วยนะครับ สำหรับตัวละครแรกในตู้นี้ก็จะมีอินาเซะแล้วก็มิซากิครับ ส่วนธีมหลักของของ skin ในตัวละครใหม่นี้จะเป็นออกแนวยาคือว่ายากุซ่าหน่อยครับ อืม ก็จะมีประมาณนี้ อ๋อใช่ครับ แล้วก็ตอนท้ายคลิปผมมีแจกโค้ดหนึ่งโค้ดครับ เป็นเพชรสามร้อยโอเคครับ มีเท่านี้ครับ แล้วไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ